สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุมองสุบอนพี่น้องย่างต่อแม่ตาสิย่างไปหารถแม่ตาแหละย่างกลับคืนทางเก่าพี่น้องไปเบิ่งย่างไปหารถแม่ตาบัดนี้พี่น้องเอ้ย พักก็ได้แหละพี่น้องคือเห็นแหละให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สะอดเนาะพี่น้องนะ งามเด้ ธรรมชาติ ที่สวยงามพี่น้องเอ้ย ไปย่างไปนำกันพี่น้อง แม่ตาจะได้พักน้ำมันหักออกอยู่ฝั่งนั้นบ่กล้าไปดินเขาเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวซ่าแม่ตาเห็นอันป้ายเขาเจ้าเขียนใส่ว่าเขาเจ้าว่าพรีเว คันเขาเจ้าเขียนใส่แล้วเราก็บ่มีสิทธิ์เข้าเนาะ เนาะพี่น้อง เราก็บ่เข้าแล้ว เราก็ย่างบ่อนที่เขาเจ้าให้ย่างไปแหละเนาะพี่น้องมา ย่างเมื่อขี่ ไปหารถแม่ตาบัดนี้ สะออดแต่ผักนอกเหลืองเฮ็ดทุ่มๆอยู่พี่น้องเหลืองจุ่มกุ้มเต็มเบิดทีบเบิดแดนมีแต่ผักนอก อืม แม่ตาคันบ่กินบ่เฮาบ่เคยกินแม่ตาก็บ่กล้ากินหั้นนะพี่น้องแม่ตากินแต่ผักที่แม่ตาเคยกินแล้วก็เฮารู้เฮามั่นใจว่า เฮากินแล้วเฮาสิบ่มีผลต่อร่างกายเฮาหั้นนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ว่ากินได้เพราะเขาเจ้าอ่านปึ้มเพราะเขาเจ้าอัน เฮ็ดเขาเจ้าถ่าย YouTube เขาเจ้านะ ยูทูบเบอร์เขาเจ้า เขาเจ้าก็ว่ากินได้ เขาเจ้าอ่านปึ้มเด้ แต่แม่ตาบ่ได้อ่านปึ้มอ่านหยังเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยต้นไม้ใบหญ้าก็ คันคือบ้านเฮาก็ว่าต้นไม้ตายมันบ่แม่นเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ยคืออยากหัวจะตอนตะกี้แม่ตามากันนะ พี่น้อง ย่างกันโต สมธรรมชาติ จะได้ก็ไปหาเก็บผักหวานแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ผักหวานก็ออก มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปหาแม่ละ ยันมื้ออื่นพุ่นละ จักเสียจังได๋เนาะคันมาแล้วก็แม่ตาก็อยากถ่ายคลิปคัน ไปหาแม่แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะ อืมบ่มีเวลาแล้วก็ มื้ออื่นพุ่นละ มื้ออื่นก็จักสิได้มาอีกหรือบ่ ต้องได้มาแหละเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นหลายมื้อละ มีแต่โทรลมกันเอา อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่ต้าสิย่างไปพู้นบัดนี้ ย่างไปใส่รถแม่ต้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเข้าป่าเข้าดง หาเก็บผักเก็บหญ้าแม่ต้าแล้วมาเจาะเบิ่งป่าผักเทียม คืออยากได้ผักเทียมจักกำจักหยังหั้นนะบ่เอาหลายดอกเอาพอกินแหละพี่น้อง เอาไปก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยกินบ่ กินหลายก็บ่ได้เจ็บกระเพาะคือแม่ต้า แต่ก็ยากพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้กับหมกหน่อไม้น่ะแฮ่งแซ่บผักเทียมป่านี่ก็พี่น้อง กินกับกับลาบกับก้อยก็แซ่บกับส้มตำก็แซ่บ แล้วแต่ผู้มักดอก กินกับคั่วเอ่อเฮ็ดคั่วใส่หมูสามชั้นก็แซ่บ นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ <laughs> แซ่บทุกอย่างพี่น้องแซ่บทุกเมนู นั่นแหละแม่ตาก็สิย่างขึ้นไปพู้น ย่างลัดขึ้นไปนี่แหละ รถแม่ตาจอดอยู่เทิง หวังว่าบ่มีหญ้าบงหานดาดแม่ตาอีกเด้อ หญ้าตำแยน่ะดาดโอ้ เป็นมุนมานขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ยามเก็บผักเสี้ยนก็มาเก็บผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งเอาไปคั้นส้ม สุดยอดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยผักเสี้ยนฝรั่งคั้นส้มนี่ แซ่บรสชาติแบบผักเสี้ยนบ้านเฮา ดีบ่ดีแซ่บกว่าผักเสี้ยนบ้านเฮาซ้ำบ่จัก อุ้ยอุ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า เห็นบ่ นี่คือ นี่แหละ ผักนอกป่าคือกันผักนอกฝรั่งแหละพี่น้องเห็นบ่ อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เหลืองเห็ดอุ้มทุ่มเหลืองเห็ดจุ่มกุ้มซะพี่น้องเอ้ย งาม แต่สะอ่อนอยู่ผู้ใดเพิ่นกินเนาะมาเก็บเอาเด้อผู้ใดกินก็ได้พี่น้องจะมันหลาย งามคักอีหลี หน่อไม้ฝรั่งแม่ต้าเหรอคือบ่ทันแตกเนาะ โอ้แตกอยู่พี่น้องพุ่น แม่ตาสิให้เบิ่ง หน่อไม้ฝรั่งที่แม่ตามาเก็บเอิ้นหน่อไม้ฝรั่งหั้นนะ ยอดมันคือหน่อมันคือหน่อไม้ฝรั่งแหละพี่น้องแต่หัก จะจะเอิ้นไปได้เด้อแม่ตาสิให้เบิ่งเด้อ นี่ แม่ตาสิให้เบิ่ง มันหักมีหญ้าตำแยหลายหลาย เห็นเด้พี่น้องใบมันคือใบผักเทียม เห็นบ่แม่นเบิดละใบยาวๆกลมๆนะพี่น้องเห็นบ่คือใบผักเทียมหั่น แม่นเบิดเลยนี่ บาดมันออกแล้วก็มาเก็บเอาดอกมันนะใบมันบ่กิน กินดอกมันนี่แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่แหละแม่ตาเก็บเอาไปยอดบัดดอกมันออกแล้วมีหลายอยู่พี่น้อง สิพอได้เก็บอยู่ดอกมันออกเต็มอยู่พุ่นเห็นบ่ โอ้ออกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ใบคือใบผักเทียมนี่แต่บ่แม่นเห็นบ่ นั่นแหละพี่น้อง กกใหญ่กันยอดใหญ่ดอกใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็ได้กินละพี่น้อง โอ้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยออกหลายออกหลายปีกายยังบ่หลายปานนี้ปีนี้หลาย เห็นบ่เต็มเลย ย่างขึ้นได้บัดนี้ย่างเมือแล้วได้พี่น้อง ย่างไปหารถเลย นี่แหละพี่น้อง แม่ตาก็เคยมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปแบบคลิปนึงแล้วเนาะพี่น้อง อุ้ยหวังว่าขากล้องแม่ตาเฮียมือนั้นกะเฮียย้อนกะตานี่แหละพี่น้องเอ้ยตกบ่ฮู้เมื่อหั่นนะ ก็จะตัดต้นไม้เจ้า เห็นบ่พี่น้องเหลียวไปคักบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะคน มึงเบิ่งหาพี่น้องเอ้ย สว่างเสวย งามคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ อืออือ อือ เหลืองงามเบิดที่พี่น้องเอ้ย เหลืองคัก คักอีหลี โอ้ยดีใจเด้ได้มาเห็นป่าหน่อไม้ฝรั่งล่ะ พอแห้งกิน หญ้ามันออกล่ะมาเก็บก็แห้ง แต่ว่ามาผู้เดียวก็ย้านโอ้ดอกหญ้าก็งามงาม เบิ่งแต่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ดอกหญ้าเกิดตามธรรมชาติปีกายนี่หลายหลายปีนี้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เอ๊บ เห็นบ่ แม่ตาจะให้เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้คุณ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คัก คักหลายคักหลาย โอ้ยกองแม่ตาจากสั่นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องดอกหญ้านะปีกายนี่หลายหลายออกหลายหลายปีนี้ออกบ่หลายเนาะพี่น้องเห็นบ่ มันก็งามอยู่ได้แม่ตาบ่ดอกหญ้านี่ นั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ อยู่พูนกับมองนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลๆพุ่น นั่นแหละ เห็นบ่ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยย่างเลาะป่า งามเนาะพี่น้องเนาะ อืม ตาก็สิหาย่างขึ้น ตรงนี้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่น อืม มันบ่เหลือง งาม เหลืองเฮ็ดอัดลาด อ่า คนพี่น้องเอ้ย ฮะ ตาก็สิย่างไปทางนี้เลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 มีคนเขาเจ้าก็เบิ่งแม่ตา อืม อืม โอ้ กลับไปหารถพี่น้องเอ้ยฮึบ นี่ อึบละมา คุณ บอกเขาเจ้าก็ย่างลิ้น ป่าเขาดงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาทางนี้ทางนั้นมีคน <laughs> อันนี้แหละพี่น้อง สวัสดิ์เสวยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักธรรมชาติก็ไม่ตา บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้อง ย่างลัดขึ้นมานี่ เอ๊บ แหละฮ้อนพี่น้อง ย่างไปใส่รถบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักเทียมกับกำลังเออผักอันนั้นเสียนป่านะ กำลังออกพี่น้องเอ้ย แม่ตาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ พูนรถแม่ตาก็จอดอยู่พูนพี่น้องเห็นบ่ เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแม่ตาขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ฮ้ายเมื่อยพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นโนน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยโชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อบ๊ายบาย